คันฮู้ว่ารองทรงสูงตัดแบบนี้ก็บ่พาลูกไปร้านตัดผมซะแล้ว สวัสดีครับผมช่างเปรมพาตัดนะครับมื้อนี้ช่างเปรมมาแนะนำเทคนิคการตัดผมรองทรงสูงให้ลูกชายเอาไว้ตัดให้ลูกเวลาไปโรงเรียนนะครับหรือว่ารองทรงสูงนักเรียน โอ้ยบ่ทันบอกไปฮอดไสอยู่ตัดไปก่อนแล้วนะครับช่างเปรมขึ้นต้นโดยเบอร์สองเด้อพี่น้องเบอร์สอง ตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนอ้อมหัวของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนผู้ผ่านแต่เงินพี่น้อง ขึ้นทรงโดยเบอร์สองเรียบร้อยมันก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะต่อไปช่างเปรมสิใส่เบอร์หนึ่งเด้อเบอร์หนึ่งนี่สิบ่เอาขึ้นสูงครับเอาเกือบถึงกึ่งกลางแล้วก็สิโยกสะบัดออกหรือว่าเฮ็ดให้ผมมันเชื่อมกันนั่นเองนะครับกะเฮ็ดคือเก่าค่ะแหละครับกะเฮ็ดคือเก่าล่ะครับเอาจนอ้อมหัวลูกชายบัดแล้วก็เป่าผมออกให้เพิ่นจักน้อยครับเป่าผมออกจากคอพ่อเป่าได้แต่ว่าเป่าเธอออกจากใจมันยากซะเหลือเกิน ขั้นตอนต่อไปคือการตัดผมด้านบนช่างเปรมจะใช้หวีในการตัดผมนะครับ อุ๊ย หลงเสียง ก็ใส่หวีตัดอ้อมหัวทั้งหน้าทั้งหลังใส่หวีอย่างเดียวนะครับผมด้านบนบ้าบักยืนตัดผมอยู่นะมันขึ้นรอแถวะ หลังจากตัดด้านบนเรียบร้อยที่นี่ก็สิมากันขอบคมคมคมบอพี่น้องคมบอ คมสุดยอดอยู่เลยเนาะกันคมกว่านี้ก็แม่นดังสร้างตัดผมแล้วเว้ย <laughs> แล้วก็ซ้ำด้วยโตโกนหนวดพี่น้องซ้ำนี่ คมงามสวยแน่นอนปัดทำความสะอาดเรียบร้อยแค่นี้แหละครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับนี่คือรองทรงสูงสไตล์นักเรียนนะครับด้านบนจะไม่ไว้ยาวเท่าไหร่เอาไว้ตัดให้ลูกกันนะครับคุณพี่ครับคุณแม่ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดใจฝากคอมเมนต์ให้ช่างเปรมนำแน่และก็กดติดตามช่างเปรมนำเด้อเอาไว้คลิปหน้ามาใหม่คลิปนี้บ๊ายบายครับ